ค้างอเนกประสงค์เรานี้นะครับ เปลี่ยน พืชที่จะ ขึ้นค้างนี่มา สามสี่ อย่างแล้วเริ่มตั้งแต่ องุ่น ขจร ตอนนี้เป็นย่านางครับ ค้างเราสามารถที่จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆได้ ตอนนี้เป็นย่านางครับ เมื่อมีค้างแล้วเขา ดีดาน่าดูเลยนะครับ ยอดอ่อนๆ แล้วก็แตก ขึ้นแล้วก็พัน ตามค้างลักษณะนี้ ทำให้ เพิ่มใบได้เยอะเลยนะครับย่านางที่เราปลูกไว้ในกระถาง ขอแค่ให้มีค้างเขาเลื้อยนะครับ เทคนิคง่ายๆอย่างนี้ อย่าปล่อยให้ขึ้นต้นไม้นะครับย่านาง ถ้าขึ้นต้นไม้แล้วเวลาเราจะเก็บนี้นะครับ ยากเย็นแสนเข็ญ เพราะว่าเขาก็จะขึ้นเข้าไปเรื่อย เราทำค้างแล้วก็ควบคุมให้เขาอยู่ใน ค้างนี้เวลาเราจะเก็บสบายครับ ง่ายนิดเดียว เทคนิคง่ายๆจากเกษตรในรั้วบ้านครับ